เขา3คนนะคะ นี่ สีสันสวยมากทุกคน ใส่ใบโหระพา
เงา
ใช้ถ่ายไว้ข้างบนนี่สิ
ช่องมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด Subscribe ช่องโมมากิน Channel
รอยาวอย่างนี้เลยนะ แถวยาวมากค่ะทุกคน นี่ คิวยาวมาก มีทั้งหมด5เตาเลยนะคะทุกคน นี่ สวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดี
ชื่ออะไรคะ
สมพงษ์บรรท้ายครับผม
อ๋อ ชื่อคุณสมพงษ์พันท้าย อ๋อ ปกติแล้วขายที่ไหนคะ
ก็ที่นี่ที่เดียวครับผม ถ้าอยากกินก็มาที่นี่ที่เดียวเลยครับ ที่หน้าอำเภอสมุทรสาครเลยครับ
ค่ะ
ผมขึ้นไม่ทันครับผม
<laughs>
แจกไม่ได้แจกครับขาย
ขายเหมือนแจกฟรีนะคะ <laughs> นี่ค่ะ
ครับผม
รู้แล้วสาเหตุที่ทำหลายเตา ทำไม่ทัน
ครับ
ลูกค้าเยอะนะคะ
วันหนึ่งก็ขาย26กระทะครับผม
วันหนึ่ง 26 กระทะนะคะ
ครับผมครับผม
โห สุดยอดมากๆเลย
ก็ 3 วันได้แสนกว่าบาทครับผม
โอ้โหสุดยอดมากๆค่ะ
ครับผม ครับผม อันนี้ทำ เคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อนนะครับ
ค่ะ ขายชุดเท่าไหร่คะ
ก็แกงถุงหนึ่ง50 บาทครับผม
50 บาท
ถ้าพร้อมขนมจีนก็70 บาทครับผม ขนมจีนเข่งละ20 10 บาทก็มีครับผม
ค่ะ
แต่มีโลนึงก็30 บาท
ค่ะ
ครับผม
ขายแยก ขายขนมจีน
ครับผม
ขายข้าวแกง
เอาแต่ขนมจีนก็ได้นะครับ
ค่ะ
เอาแกงอย่างเดียวก็ได้แกง50 บาท
ค่ะ ทำไม่ทันเลยตอนนี้ลูกค้ารอนะคะ
<laughs>
มีแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากายอย่างเดียวเหรอคะ
ก็จะมีแกงป่าครับแกงป่าหมดไปแล้วครับผม
อ๋อ
มันจะมีผัดฉ่าด้วย
มีผัดฉ่าด้วยนะคะ
ครับผม
แกงป่าผัดฉ่านะคะ
ผัดฉ่าห่อหมกปลาช่อนก็หมดไปแล้วครับผม
ห่อหมกปลาช่อนก็หมดไปแล้วนะคะ
ครับผม
สุดยอดทุกคน3 วันแสนนะคะ วันละ26กระทะ นะคะ กระทะหนึ่งปลากายกี่โลคะเนี่ย
ก็5 โลครับผม
5 โล
ครับ กระทะหนึ่งเนี่ยกินได้ประมาณ100 คนครับผม
100 คนเลยนะคะ
ครับผม
สุดยอดมาก
ถ้าเขาซื้อไปออกจากงานนอกนี่ก็กระทะละ4,000ครับผม
อ๋อกระทะละ4,000อ๋อรับงานนอกสถานที่ด้วยเหรอคะ
กระทะเนี้ย รับครับผม
อืม อ๋อเครื่องปรุงเขาก็ใส่มาแบบเป็นเสร็จสรรพเลยเป็นชุดๆเลยนะคะ
ครับชั่งกิโลมาครับผม
ชั่งกิโลนะคะ
ใส่เกลือครับ
อ๋อ
ใส่แบบโบราณนะครับ
ค่ะ
คือใส่น้ำปลามันจะออกคาวอะครับ ถ้าเราใส่เกลือมันจะแบบมันจะไม่มีกลิ่น
ค่ะ ลูกค้ารอเพียบเลยทุกคน
จังเทียบ หน่อย แน่ของเฮียเขายืนอยู่ เดี๋ยวตักให้เลยครับ12 ถุงครับผม เดี๋ยว
เดี๋ยวยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
รอแป๊บเดียว
แม่ๆก็ช่วยกันทำนะคะ ทั้งหมด3 คนนะคะ นี่ สีสันสวยมากทุกคน ใส่ใบโหระพาแล้วสวยงามมากแล้วก็หอมด้วยค่ะ นี่ยังไม่พอนะคะ ก็ใส่พริกแดงไปอีกนะคะ สวยสวย ทำเสร็จปุ๊บมีออเดอร์ปั๊บเลยนะคะ
เอา 12 ถุงก่อนนะเอาตักใส่ถ้วยก่อน พอไหมขนมจีน พอนะ บางทีคนเขาชอบขนมจีนน้อยไง
นี่ตักให้ไม่น้อยเลยนะคะทุกคน
ไอ้หน่อยนะ โอเคโอเค
นี่นะคะ แต่ละคนเขาก็มีอุปกรณ์มาใส่ก็มีนะคะ
ครับ
อย่างนี้ชุดเท่าไหร่จ๊ะพ่อค้า
อันนี้ถ้วยละ40 บาทครับผม
อ๋อถ้วยละ40 บาทเป็นชุดอย่างนี้นะคะ
ครับ
นี่
เงินบางเงา
ถ่ายไว้ข้างบนนี่สิ มันเกะกะ
น่ากินมากๆร้อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะ40 บาท
อ้าวหม้อเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ รอครับแป๊บนึงเดี๋ยวให้12 ถุงก่อน
เก็บจัด คนก็ซื้อรัวๆเลยนะคะลูกค้าซื้อรัวๆเลย
เสร็จแล้วตักใส่หม้อให้พี่เขาเลย อันนี้ของพี่เขา
กระทะหนึ่งแป๊บเดียวหมดนะคะทุกคน สองหม้อรัวๆนะคะทุกคน
ไม่แกมได้เลย เดี๋ยวมาตักแกง จีนทำไมเขาน้อยตักได้เลย
บริการเองเลยนะครับ ตรงนี้เลย ชอบเส้นมากเส้นน้อยเอาเลยครับ หยิบได้เลย
มีใส่ใบมะกรูดด้วยนะคะหั่นฝอย
บริการเองเลยครับ
ฟักค่ะ สามเตา
ตักไปถ้วยหน่อย
ค่ะ ถ้วยละ40
สามเตาทำไม่ทันเลยค่ะทุกคนค่ะ เขาทำสดๆเลยนะคะ ก็จะเป็น ทั้งกลิ่นทั้งความหอมทั้ง ดูวิธีการทำเนี่ยมันเพิ่มความน่าซื้อมากๆเลยนะคะ
แป๊บเดียวหมดแล้ว
ก็จะเป็นขนมจีนค่ะ มี10 20 30ค่ะ ที่ใส่นี่คืออะไรอะคะ
อันนี้ กะทิ
อ๋อ
แห้งครับผม
อ๋อกะทิแห้ง
หัวกะทินะครับ
ค่ะ
ยัง เคี่ยวครับ
เคี่ยวค่ะ
ครับ
เขาก็ทำไปเรื่อยๆนะคะทุกคน
ทำไปเรื่อยขายไปเรื่อย
ค่ะแม่ อือหือ
ยัง ต้องสั่งอีกครับ คือแกงเดี๋ยวก็จะหมด
มีแต่แกงฟักนะคะ ไม่มีมะเขือเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ถ้วยละ40นะคะทุกคน
ของหนูเอามะเขือไม่มีจ้ะมีแต่ฟักอย่างเดียวค่ะ ฟักเท่าไหร่คะ จ้ะขนมจีนสองตะกร้า ได้ค่ะเป็นเท่าไหร่คะ ขนมจีนสองตะกร้าใช่ไหมคะ อันนี้เป็น
150
150เป็น190
โมสั่งเป็นถ้วยมาค่ะถ้วยละ40 บาทค่ะนี่ได้ปลากรายหลายชิ้นเลยแล้วของเขาก็จะเป็นฟักนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวขอลองชิมน้ำก่อนว่าเป็นยังไงนะคะโอ้โหลูกค้า รุมมากๆเลยน้ำสีข้นมากๆเลยค่ะ
เอียงถ้วยมาข้างหน้าได้ไหมเออ
ออกเขียวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ไม่หวาน เป็นแกงเขียวหวานที่ไม่หวานแต่มัน เดี๋ยวชิมเลยค่ะ อืม อืม อื้อฮือปลากรายเด้ง อืม เป็นแกงเขียวหวานที่ไม่หวานค่ะทุกคน มันๆสำหรับโมอาจจะต้องหวานอีกนิดนึงนะคะ เครื่องแกงเข้ม ฟัก หอมสมุนไพรสุดๆ ฟักอร่อย ร้อนนะคะกินไปสะดุ้งไป หอมใบโหระพาด้วย ถ้าเพื่อนๆชอบโมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย